สวัสดีครับสถาบันคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง รับสมัครลูกจ้างประจำ2อัตรา เปิดรับสมัครวันนี้ จนถึงวันที่ 18 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2565 ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ ระดับตำแหน่งปฏิบัติการ จำนวน 2 อัตรา วุฒิปริญญาตรี 1. สำเร็จการศึกษาวุฒิปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นเทียบได้ไม่ต่ำกว่านี้ ทางด้านคอมพิวเตอร์ หรือสาขาที่เกี่ยวข้อง สามารถติดตั้งและดูแลอุปกรณ์ระบบงานเครือข่ายได้ มีทักษะและความถนัดพิเศษ ด้าน Linux Windows Server ในการจัดการระบบงานเครือข่าย สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ สามารถพัฒนาโปรแกรมสำหรับงานประมวลผล สามารถออกแบบระบบงานคอมพิวเตอร์ได้ สามารถใช้โปรแกรมสำเร็จรูป Microsoft Excel ได้เป็นอย่างดี สามารถศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมในระบบงานคอมของมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ 2 อัตราค่าจ้าง วุฒิปริญญาตรี 15,000 บาทต่อเดือน หากสนใจสมัคร สามารถขอรับและยื่นใบสมัครได้ที่หน่วยงาน เจ้าหน้าที่ งานบริหาร และธุรการ สำนักงานเลขานุการ อาคารสถานบันคอมพิวเตอร์ ชั้น 1 หรือดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ https://rm.ru.ac.th ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 18 เดือนมีนาคม 2565 ในวัน เวลาราชการ ภาคเช้า 9 โมงถึงเที่ยง ช่วงบ่าย บ่ายโมงถึง 16 นาฬิกา ผู้สมัครคัดเลือกจะต้องสำเร็จการศึกษาภายในวันปิดรับสมัคร คือวันรับสมัครวันสุดท้าย หากไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ